คิดเหมือนกันไหม
เข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะครับ
ฮะก็
เหมือนพี่นายมีอะไรจะแจ้งเนาะ
ฮะ
ไม่แย่งนะพูดคุยกัน
ไม่ไม่ไม่มีแต่ว่าพูดคุยกัน
เอาเหรอ
คุณจะพูดเรื่องอะไร
คือแต่ละคนนี่ก็
ให้ผมถ่ายด้วยได้ไหม
ว่าไม่ไม่ต่างกันอ่ะ ผมเอะใจมาเรื่องฝนอ่ะ
ไม่อีกใจ
ฮะ
เรื่องฝนนี่สามสี่ครั้งผมรู้สึก
นะปรึกษากันทั้งหน่อย FC ครับ เพราะว่าหลายเหตุการณ์เกินแล้ว
หนึ่งเรื่องฝน
หนึ่งเรื่องฝน
อ่า
สองเรื่องความบังเอิญต่างๆ
ความบังเอิญต่าง
อ่า
ๆเออ
เอาพูดดัง ๆเลยครับ
อย่างเช่นวันนี้ก่อนที่เราจะออกมาเมื่อเช้าฝนตก
เออ ครับ
แล้วผมก็ได้ทำคลิปอ่าเมื่อเช้าพูดเมื่อเช้าอยู่ว่า
อ่า
ปรึกษากันครับ FC ปรึกษากัน
คือ ที่ผ่านมาเนี่ยเรา
อ่า
แม่ ขอเก็บรูปหน่อย
ที่ที่ผ่านมาเนี่ย เราถือว่าโชคดีมากๆแล้ว
ใช่
ผมก็เลยพูดอย่างนี้
แป๊บเดียว
บอกว่าวันเนี้ยถ้าเกิดมันบังเอิญอีกว่า ถ้าฝนมันหยุดตกในช่วงที่เราเทปูนอะ
ครับ
ครับ
ครับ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 
นะฮะ มันมันจะเป็นแบบสุดๆอะ
ใช่
คือมันเป็นอะไรที่แบบ
คือวันนี้เนาะ
เออ
ใช่
รถปูน
ครับ
จมเนี่ยติดลมเนาะ
ถูกต้องครับ
อ่า
ไอ้ไอ้มาทำท่าให้ดูหน่อย
ไม่ไม่
ติดลมก็ด้วยเหตุที่ว่าเนาะเราไม่ได้
ทำท่าให้ดูหน่อย
ไม่ไม่ไม่
บอกกล่าวพ่อเราก่อนดิ
อาจจะมีส่วน
อุ้ย
ใช่ไหม
เพราะเมื่อเช้าเนี่ยเหมือนจะเข้าได้
ใช่
เกือบเข้าได้แล้วแต่
อ่า
ใช่
ท้ายดันเหวี่ยงไป
แบบนี้เนาะไอ้บอกว่าเหมือนแบบเหมือนพ่อเขา
ยู่ไว้หรือเปล่า
ยุบปัดไปแบบนี้แล้ว
ใช
เบี่
่
เพราะว่าก่อนที่รถปูนจะเข้ามา
ยงลงนู่นเลยอ่ะ
คน
เป็น
เออ
ขับเดินลงมาดูแล้ว
ไปได้
เออ
เดินลงมาดูเส้นทางแล้วว่าเข้าได้แน่นอน
เนาะ
เออ
ใช่
อือฮึ
แล้วพวกเราก็คิดว่าเข้าได้ เพราะว่าดินมันมันแน่นเนาะเออ
ก็เดินมาเหยียบดูแล้วนะ
เออ
อืมเขาก็เดินลงมาเหยียบดู
อือฮึ
พอมาตรงๆฉลับไปเลยฉลับลงไปเฉยเลย
วิ่งมาตรงๆ แต่ท้ายมัน
ปัดไปเลย
มันมันลงแบบเนี้ย
ท้ายมันปัด
เออ
ใช่
ท้ายมันปัดแฉลบลง
เออ
ดิ้นยังไงก็ไม่ขึ้น
พอลากขึ้นเสร็จไปปุ๊บนะลากลากขึ้นเสร็จคราวนี้
เราเราเราก็เลยคิดจะเออเฮ้ย
เออ
รถเขาก็วิ่งตรงมาอยู่นะแต่แต่อยู่ๆทำไมมันแฉลบลงวะ
ใช่
อ่าแล้วแล้วพี่มันมันขึ้นเพราะอะไรพี่บ่าวไปพูดอะไรนะเนี่ยท่า
เอา
อุ้ย
นี้ไม่ใช่
อันนี้พอกเรียกว่า
จะไปเบาเนื้อใด
ไม่ก็ลากขึ้นแล้วก็จะขอรับสองไง
บ่
พอจะเข้ามาคนนี้อ่ะก็เบี่ยงมาใช่
อืม
อ๋อตอนตอนลากขึ้นน่ะ
ไหมล่ะ
คือจบไปแล้วแต่ตอนจะถอยเข้ามาข้างในนี่
อ๋อ ครับ ผมก็
คุณไปพูดอะไร
ผมมองเห็นบ้านหลังเก่าผมก็ก็เอาเถอะว่าเอาให้เข้ารถเข้าได้เถอะมันจะได้เสร็จสักทีว่ะ
อ่า อ่า
ผมก็พูดแล้วผมก็เดินมาไงเดินมาหลังบ้านผมก็ไม่เห็นรถนะ
ใช่ รถตามมาเลย
พอเห็นพูดจบปั๊บรถมาถึงนี่เลย
อื
เข้าง่ายเลย
ม
โอ้โห
ง่ายเลย
ดูสิ FC
เอาเร็วพี่น้อง
ซึ่งอันผมว่าเมื่อเช้าเนี่ยมันอาจจะอันนี้คือไม่ไม่ได้ว่าชวนเชื่อนะ
เออ ใช่
ผมว่ามีส่วนเพราะว่าเราไม่ได้บอกกล่าวพ่อเพิ่น
มีส่วนมีส่วน
อาจจะมีส่วน
เมื่อเช้าเราไม่ได้บอกว่าจะมีรถปูนเข้ามาหลังบ้านนะ
ว่าจะมีรถใหญ่เข้ามาเนาะบางทีเพื่อนตกใจ
อ่าพ่อมันอาจจะแบบตกใจ
ครับ
อืม
แล้วเอามือดันไว้
ไม่ได้ครอบ
อ่า
อันนี้คือพูดแบบ
ไม่ได้บอกเลย
อาจจะ
ในในความเชื่อ
ความ
อาจจะคิด
ของเรานะ
เชื่อส่วนส่วนบุคคลเนาะก็
ว่าเป็น เรื่องไม่ดีแล้วอาจจะปกป้องรักษาอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่
เออ
อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะทุกท่านนะเรื่องเล่านะครับ
พอ
เรื่องเล่า
พอพอรถ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
พอรถมันติดเนาะ
อ่า
พอรถมันติดพี่บ่าวก็เดินมาบอกพ่อเนาะ
ผมพูดพูดพูดว่าเพราะว่าให้รถเข้าได้เถอะว่ามันไกลนะมันไม่ไหวนะว่า
พี่บ่าวก็เดินมาบอกพ่อ
ครับ
จะเซ็นให้ลูกจนนี่ว่า
อืม
ผมก็เดินไปก็พูดไปเนาะ
เออ
พอถึงนี่ปั๊บ พูดจบปุ๊บก็รถก็ถอยมาถึงนี่เลย
เหรอ
เออความ
อืม
นี่นะสิ
รู้สึกผมนะ
อันนี้ก็เหลือเชื่อนะและ
อ๋อ
ครับผม
วันนี้
เออ
เหลือเชื่อคือ คือเราไม่คิดว่ามันมันจะเกิดขึ้นอีกก็คือฝนตก
เออ
อือฮึ
วันนี้เป็นวันเทปูน ซึ่งผมพูดไว้เมื่อเช้าว่า
ว่า
ครับผม
ถ้าเกิดฝนมันตกแบบนี้ถ
ใช
ถามว่าเราเทปูนไหมได้
่
เพราะว่าเราเทในร่มแต่ถ้ามันแดดออกถ้า
ครับผม
อืม
พ่อช่วย ให้แดดออกมันก็จะง่ายขึ้นในเรื่องของปูนมันแห้งเร็ว
ใช่
อ่า สุดท้ายดูดิ แดดออก
แต่วันนี้ไม่เท่าไหร่หรอกวันนั้นอ่ะแปลกกว่าเยอะ
ดูดิ แดดออกเฉย
อืม
วันมุงหลังคา
เลย
โอ้ตกหมด
เนาะ วันมุงหลังคาเนาะอันนั้นผม
โอ้
ผมอึ้งจริง
เออ วันนี้ก็ไม่เท่าไหร่คือมันแดดทั้งวันใช่ไหมวันนี้
ใช่
ก่อนมุงตกกัน
ใช่ไหมล่ะ
โอ้โหมาลืมทึมทืดพี่น้อง
อืม
ใช่
ขึ้นราคาปุ๊บฝนหยุด
ใช่
ใช่
ใกล้จะเสร็จบอกว่า โอ้เสียงมาฮู้ฮู้
ลง ลงจากหลังคา
ดัง
ไกลเลย
ปั๊บ
ดังรอบเลย
โอ้
ครับ
ตกกันเสียงดังเสียสะแล้วรอบบอกว่า พี่ว่าบอกขอเถอะพ่อผมพูดเลยผมว่า
เออ
ถ้าเรามุงเสร็จแล้วลงไปฝนตกอีกผมจะเชื่อว่าเป็นพ่อว่าสัน
เออผม
ครับผม
ไอ้ผมก็พูดอย่างนี้ไง
พูดหลายต่อหลายครั้งอ่ะ
ใช
อืม
่
มุงแผ่นสุดท้ายเสร็จพี่น้องเอ้ยนั่งมายังไม่ทันได้ลงคลิปเลยว้าก็
มาแล้วเนี่ยฝนโอ
ใช
โอ้ตาย่แล้วอ่ะ
่
ย
กูตายแล้วว่ะผมเชื่อแล้วงานนี้ผมเชื่อแล้วผมคิดว่า
เก็บอุปกรณ์กันแทบไม่ทันเลย FC วันนั้น
คือเราเราท้าท้าบอกว่าถ้า
เออ เราไม่ได้ท้า
ไม่คือเราท้าถ้าเป็นจริงเราเชื่อไง
เออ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 ถ้าแบบอะไรเป็นไปได้
สองครั้งสามครั้งอ่ะเมื่อกี้ยัง
คือ
ใช่
อ่า
ยังยังไม่อยากจะเชื่อต้องลองสองสามครั้งอ่ะ
เราเราก้ำกึ่งอยู่ก้ำกึ่งอยู่นะก้ำกึ่งอยู่
โอ้ ยนะครับผม
เออ
ใช่
มันมันจะบังเอิญไปไหมอะไรนี่นะ
โอ้โห พูดแล้ว FC ขนลุกเลยผม
ผมว่ามัน
เออ
อืม
วันนั้นผมวันที่ฝนตกผมขนลุกนะผมพูดผมอ่ะ
ใช่ขนลุกอีกแล้ว
ไม่วันนี้ไม่ลุกนี่ก็
อืมนี่เสียงจะซึมเลย
อันนี้ทำทำความลุก
อันนี้ก็มาพูดคุยปรึกษาเนาะกัน
ก็ ระหว่างนั่งนั่งพัก
ใช่ระหว่าง
เออ
ระหว่าง
พักเบรก
ครับเออ
นั่งพัก
พอรู้สึกเหมือนเมาสีด้วย
คือ
มึนเลยตอนนี้
เออเราพูดเราเมาสีหรือเปล่าวะ
เมาเออน่ะเราเมาหรือเปล่าเรา
ใช่
FC ก็โปรดใช้วิจารณญาณเนาะนะครับ
เออ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเราประสบพบเจอกันมานะ
เออ ครับ
ครับผม
ครับอาจจะ
อ่า
แล้วก็ไม่เชื่อลบหลู่เนาะ
เออเราก็
ใช
เจ่อกันเองแล้วก็เล่าสิ่งที่เราเจอเราเห็น
อืม
เราไม่ได้ยืนยันการันตีนะ ว่าสิ่งนี้คือเรื่อง
ใช่
จริงอะไรขนาดนั้น
ครับ
ครับผม
แต่ว่า
แต่ว่าเราเชื่อส่วนบุคคลแล้ว
เราเจอ อ่า
ใช่
กันนะ
เราเจอแบบนี้เราเจอ
ความเชื่อส่วนบุคคล
ความเชื่อส่วนบุคคล
แบบนี้เนาะ
นะครับ
แล้วกัน
เราเจอแบบนี้
ครับ
คือเราเชื่อของเรา FC ไม่เชื่อใครไม่เชื่อก็แล้วแต่
ใช่ นะครับผม
ใช่โปรดใช้
ครับผม
เออ
วิจารณญาณแล้วก็ถ้าจะให้ดีก็ใช้จักรยาน
เออปั่นนะ
ในการรับชม
ในการปั่น
ไม่ถ้าถ้าถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ดี
ปั่นออกกำลังกายด้วย
เพื่อรักษา
กว่าไงเร็วกว่า
ร่างกายจะได้แข็งแรง
สุขภาพ
ขี่มอเตอร์ไซค์ดีกว่า
ถ้าถ้าไม่สะดวกก็ขี่จักรยานมอไซค์ก็ได้เนาะ
นะครับก็ขอบคุณครับ
ครับผม
ใช่
รถยนต์ก็ได้
ครับ
ประมาณนั้นครับ
ก็
เออ
วันนี้กัปตันเราว่าขอตังค์ห้าพันแต่เขาก็ได้ผมรู้
ใช่เมื่อกี้ผมทดลองแล้ว
ฮะ
เห็นใครๆขอก็
เออ เออ
เอาจริงเหรอ
เป็นไปหมดเลยอะนะ
เหรอ
คุณเล่นขอตังค์ห้าพันเลยเหรอ
เมื่อกี้ผมก็เลย ใช่ผมก็เลยพูดเกยๆไป
เออ ลองดูดูวิธีกัปตันก็วิธียังไม่รู้
ว่าพ่อครับผมวันนี้ผมขอตังค์ห้าพันครับ
โอ้ยพ่อไม่ให้เงินดอก
เผื่อเผื่อ
เหรอ
พ่อ
ได้อะนะ
เขา
เผื่อเป็นเงินเงินมาจากฟ้าอะไรประมาณนั้น
พ่อแกก็แกสั่งสั่งของที่มันแบบ
ผมว่า ไม่ใช่แล้วล่ะคุณนี่
ใช
เออ่
ผมผมว่าอะไรที่เกี่ยวกับบ้านน้องเนี่ย มักมักจะแบบราบรื่นถ้าเราขอน่ะ
ได้
ครับผม
คือสิ่งที่ธรรมชาติเกน่าจะช่วยได้
อ่า
ทำเงินเนี่ยไม่ช่วย
ไปหาเอาเองลูกเอ้ย
เพราะว่า
ไปทำงานลูกเอ้ยเงินมันเอาไม่ได้ลูกเอ้ย
ทำงาน ทำงานทำงานอยู่
ใช่ ไอ้เมื่อกี้ทดลองมา
ถ้า
พูดเด่นเลย
แล้วทดลองมาแล้ว
ถ้าถ้าพ่อพ่อออกมาตอบได้บอกว่า เออทำงานลูกเอ้ย
ใช่
ลงคลิป
เด่นเอ้ยทำงานเด่นเอ้ย
เออ
อืมแต่ว่าแต่ถ้าห้าพันลอยมาจากฟ้าเนี่ยผมจะอื้อหือเชื่อ
นะพ่อให้ไม่ได้หรอก
เฮ้ย
แบบขาดใจเลย
ทำเป็นเล่นไปนะ
ไม่แน่นะเมื่อเช้าเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
ไหน
อ้าว
เมื่อเช้าน่ะแกอาจจะทำให้ทุกคนสงสัย
เออ
อืม
อ่ารถคันนั้นแหละต้องมีแน่นอน
เฮ้ยทะเบียนอะไร
ป้ายทะเบียนหรือเปล่า
เฮ้ย
เหรอ
ทะเบียนเลย
เหมือนจะเก้าสี่เก้าสี่อะไรสักอย่างเลยว่า
เก้าสี่
ฮะ
ทะเบียนรถคันนั้นอ่ะ
ป้ายทะเบียนเหรอ
จะไปดูในคลิปย้อนดูในคลิปได้
ใช่
แปดหนึ่งแปดหนึ่งหรือเปล่าแปดหนึ่งเก้า
มีเก้ามีเก้าซีแหละ
แล้วรถลากอ่ะ
หนึ่งเก้าสี่
ไม่ได้ดูเลย
รถลากไม่ได้
โอ้ยเอาคลิป
โอ้
ดูเลย
เอ้ยตะกี้เอ้ยอายุอายุคนขับหรือเปล่า
ตายแล้ว เอา เอารถที่มาดึงอ่ะ
อาจจะมีนะ
รถที่มาดึงไง
โอ้เมื่อเช้าเนาะเราน่าจะเอะใจนะ
รถที่ที่มาดึงไง
ใช่
ถ่ายรถลากถ่ายรถปูน
รถที่ช่วยไง
แต่รถปูนพี่นายขึ้นไปถ่ายอยู่
ผมถ่ายอยู่รถปูนอะแต่ว่ารถลากไม่รู้
อ่า
ไม่มีใครได้ถ่าย
ใช่
อาจจะมีติดติดๆเพราะว่าคลิปผมไปซูมตรงป้ายอยู่
พูดจริงปูนแค
ใช่ไหม
ลองไปดูคลิปผ่ม
แค่คิว
โอ้ใช่
เพื่อเห็น
ครึ่งนะ
ไหมคลิปคลิปไหน
นะครับผมไม่ได้ยืนยันว่าถ่ายแต่ว่าเผื่อเห็น
คลิปไหน EP ไหน EP ไหน EP ไหน
น่าจะประมาณ 260 50
อ๋อ
โอ้คุณถ่ายกี่
ประมาณสองร้อยกว่าสิ
59ถึง 264 ลองสุ่มๆดู
วันนี้คุณลงคลิปไปสองร้อยกว่าเหรอ
ไม่ใช่ผมรวมยาวมาคลิปคลิปน้อง เนี่ย
อีพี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 
ผมจะทำให้ดูว่าเราแต่ละละแต่ละบ้านยายนางผมก็ทำมีมี FC แนะนำ
ครับผม
ว่าทำเป็น EP EP แต่ละงานผมก็เลยทำดู บ้านยายนางจบที่กี่ร้อยไม่รู้
เมื่อคืนผมทำซีพีเมื่อ
อืม
แต่ว่าทำแบบว่าตั้ง
คืนนะ
ทำซีพี
มันครึ่งงานแล้ว
สองตัว
อันนี้ผมก็เลยทำตั้งแต่เริ่มเลยสอง
ใส่
ได้สินี่
ร้อยกว่าแล้วตอนเนี้ยสองร้อยกว่า
บ้านหลังนี้คุณถ่ายคลิปมาสองร้อยกว่าคลิปแล้ว
EP แล้ว สองร้อยกว่า EP แล้วสองร้อยหกสิบกว่า
ของผมน่าจะประมาณร้อยเดียว
อืม
เหรอ
ใช่
ผมเพิ่งได้สิบเอ็ดเอง
เหรอ
วันนี้
โอเคนะครับผมพูดคุยนะครับเรื่องเรื่องปาฏิหาริย์ครับผม
อ่าโอเคครับผม
FC ครับ
ครับผม
ก็
ก็
สวัสดีครับ
ฝากไว้ตอนนี้ครับผม สวัสดีครับ
ระหว่างนั่งพักเนาะก็พูดคุยกันนะ
นะ
FC ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นการรับ รับประทานอาหาร
ก็เดี๋ยวพักหายเหนื่อยก็จะกินข้าวกัน
ครับเพราะว่า รอให้สีระเหิด
โอ้ต้องบอกว่าขนลุกจริงๆ พูดแล้วขนลุกทุกทีเลย
โอ้ยจะแท่งตาคนบอกพี่น้อง
อ๋อนู่นฝั่งนู้นจะจิ้มตากันแล้ว
คุณพ่อช่วยไม่ใช่หรอ
ออกมาเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
นะครับเชื่อคือ
สวัสดีครับ